ครับ
พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องนี้ เวรกรรมเนี่ยมันมีอยู่จริง แต่ก็ไม่นึกว่ากรรมมันจะติดจรวดแบบนี้
ครับ
ดูเรื่องนี้คุณผู้ชม โจรขึ้นไปปีนบ้านเขาค่ะ แล้วก็ปรากฏว่าพลาดท่าตกลงมา ไอ้รั้วที่มันมีเหล็กแหลมอะ
อย่าบอกนะว่ามันเสียบ
เสียบขาห้อยต่องแต่งแบบนั้นเลยนะคุณผู้ชมต้องให้คนมาช่วยกันเนี่ยค่ะเออห้อยต่องแต่งจริงๆอะนะคะคุณผู้ชมคือขานี่ชี้ฟ้าเลย
โอ้
หัวนี่ลงลงเลย
เมื่อกี้คุณพานุรัตน์บอกว่ากรรมติดจรวดไม่ใช่ฮะอันนี้กรรมติดขา
นี่เลย ฮะ <laughs> จริงจริง
ติดเลย
เอออันนี้เรื่องจริง
ติดหนึบเลย
นะคะ เสียวเหลือเกินนะคุณผู้ชมคะหวาดเสียวมากเจ้าหน้าที่กู้ภัยใช้เลื่อยไฟฟ้าเลื่อยรั้วเหล็กแหลมที่เสียบช่วงขาขวาของโจรนะคะเท้านี่ชี้ฟ้า คือโจรเขาลงมาไม่ได้ค่ะกู้ภัยต้องเข้าช่วยชีวิตกันนะคะกรรมตามสนองหลังจากที่โจรได้พยายามปีนเข้าไปในบ้านหลังหนึ่งที่อยู่บริเวณแยกวัดใหม่อัมพวันริมถนนสืบศิริในตัวเมืองโคราชนะคะ
ครับเจ้าของบ้านเล่าให้ฟังแบบนี้ตอนเช้าเนี่ยออกไปซื้อข้าวต้มใกล้บ้านตอนแรกเห็นผู้ชายคนหนึ่งเดินป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่แถวหน้าบ้านแต่ว่าไม่ได้เอะใจอะไรไม่คิดว่าจะเป็นขโมยก็เดินไปซื้อข้าวเสร็จแล้วก็กลับมานะฮะกลับเข้ามาขี่รถจักรยานยนต์มีคนขี่รถมาบอกบอกว่าพี่
รถขับไปผ่านมา
มีคนเนี่ยถูกเหล็กเสียบคาประตูรั้วหน้าบ้านของพี่อะรู้หรือเปล่าเออเขาก็บอกอ๋อนั่นไงคิด
ประมาณเนี้ย
อืม
แล้วว่าต้องเป็นชายคนนี้แหละพยายามที่จะปีนรั้วเข้าไปขโมยทรัพย์สินแต่ว่าพลาดท่าถูกเหล็กแหลมเสียบขาซะก่อนยังไม่ทันเข้าไปในบ้านนะฮะตรวจสอบไปในบ้านโอ้ไม่พบทรัพย์สินสูญหายนะครับ
ค่ะ
เขาก็ยังไม่มีเขาก็ไม่เห็นมันเดินไปเดินมานะ จนรถขับไปผ่านมา ประมาณนี้ครับ แล้วเขาก็เลยได้ยินแล้วเขาเขาคนที่เขาเห็นเนี่ยเขาก็เดินเดินเดินออกมาดูเนี่ย
คุณอา ไม่ได้คิดที่จะ อะไรต่อเนาะ
เดี๋ยวผม
โจรรายนี้เนี่ยคุณผู้ชมคะเขาเป็นชายเร่ร่อนอายุประมาณห้าสิบปีเจ้าหน้าที่ต้องช่วยเหลือกันเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวรีบนำส่งโรงพยาบาลกันด่วนเลยเพราะว่าเสียเลือดมากนะคะแล้วคือรักษาอะไรเรียบร้อยเดี๋ยวต้องมาดำเนินคดีกันต่อ
ครับ
อืมค่ะ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ